สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การมีขวัญบนศีรษะตามหลักทางวิทยาศาสตร์นั้น เป็นการแสดงยีนเด่นหรือยีนด้อยของเด็กทารก ซึ่งก็ยังไม่มีผลรองรับที่จะสามารถอ้างอิงได้ ดังนั้น ตราบใดที่ความเชื่อไม่ได้ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับชีวิต คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งหลาย ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไปเลยนะครับ จะดีหรือจะชั่วก็อยู่ที่ตัวทำ และการประพฤติตนมากกว่า และถ้าหากจะพูดกันตามความจริงแล้ว ขวัญก็เป็นเพียงเส้นผมที่เกิดขึ้นเรียงกันเป็นก้นหอยอยู่บนศีรษะของคนเรา เป็นลักษณะของการเจริญงอกงามของเส้นผม ส่วนใครจะมองต่างมุม ก็สุดแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคน ส่วนในวิชาดูเอกลักษณ์ของคนนั้น เด็กที่เกิดมาจะมีบุคลิกเป็นอย่างไร เราจะสังเกตได้จากขวัญบนหัว ท่านเคยสังเกตไหมครับว่า ลูกๆของท่านมีขวัญอยู่บนศีรษะอยู่กี่จุด เพราะจำนวนขวัญบนศีรษะของเด็กแรกเกิด บอกถึงโชคชะตาชีวิตที่ต่างกัน เราจะมาดูกันไปพร้อมกันเลยครับว่า ขวัญแบบไหนมีความหมายอะไร หนึ่ง ขวัญบนศีรษะมีหนึ่งขวัญ ผู้ที่มีหนึ่งขวัญบนศีรษะ ก็หมายความว่า เขาเป็นคนใจกล้า มีนิสัยของคนกล้าแกร่ง เป็นบุคคลที่ไม่มีคำว่าท้อถอย ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคทั้งหลาย ที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต เพราะเขาดำเนินชีวิตไปอย่างมีหลักการ มีความยุติธรรม ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง และไม่ลำเอียง และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือ เขาเป็นคนกัดไม่ปล่อย หากแม้นมีใครมาทำร้ายเขา และจะรักษาผลประโยชน์ของตนเองไว้ให้ดีที่สุด สอง บนศีรษะมีสองขวัญ ในความเป็นจริงของมนุษย์บนโลกใบนี้ คนที่มีสองขวัญบนศีรษะ มีจำนวนน้อยกว่าคนที่มีหนึ่งขวัญ จุดเด่นของคนมีสองขวัญก็คือ ความเฉลียวฉลาดและหลักแหลมของเขา ผู้รู้จักระมัดระวังตัวเป็นอย่างดี รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางนั่นแหละเขา และเขามักจะมีความสามารถพิเศษหลายด้าน อีกทั้งเป็นคนที่ชอบคิดทำอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้าน จะต้องมีความแตกต่างจึงจะใช่เขา และนอกจากนั้น เขายังเป็นนักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีที่สุด ไม่ว่าจะในด้านการงาน หรือปัญหาที่อาจเข้ามาในชีวิตของเขา และในชีวิต เขามักจะได้ดีและประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง จากผลงานที่ตนเองถนัด สาม บนศีรษะมีสามขวัญ หากคนที่มีสองขวัญบนศีรษะว่ามีน้อยแล้ว คนที่มีสามขวัญบนศีรษะนั้นก็ยิ่งมีน้อยกว่าเขาไปอีก ยิ่งมีขวัญบนศีรษะมากขึ้น เขาก็ยิ่งดื้อรั้นและใจร้อนมากขึ้น นอกจากความดื้อรั้นของคนใจร้อนแล้ว เขายังมีความเย่อหยิ่งและทรนงตัวอีกต่างหาก และบ่อยครั้งที่เขาได้ทำสิ่งต่างๆลงไปโดยไม่ทันยั้งคิด ไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อน ชีวิตของเขาจึงมีอุปสรรคต่างๆเข้ามามากมายให้เขาได้ทดสอบ ก็เพราะความไม่ธรรมดาของเขานี่เอง จึงต้องผ่านด่านทดสอบหลายครั้งหลายหน แต่ในที่สุด โชคก็เข้าข้างเขาจนได้ เมื่อเขาเข้าสู่วัยเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว และถึงแม้ว่า โชคชะตาฟ้าจะลิขิต ให้ชีวิตขึ้นขึ้นลงลง ทุกข์บ้างสุขบ้างคละเคล้ากันไป เมื่อฝนซาฟ้าใส เขาก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนั้นไปได้ และมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ในที่สุดก็หวังว่าท่านจะได้รับความบันเทิงกันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ท่านมีกี่ขวัญอยู่บนศีรษะกันบ้างครับ หากท่านยังอยู่ในวัยหนุ่มสาว ท่านก็อาจจะสนใจเพียงแค่ว่า ตัวเองมีกี่ขวัญกันแน่ และจะตรงกับคำทำนายหรือไม่ แต่ถ้าหากท่านเป็นคนสูงวัยอย่างผม จะมีกี่ขวัญก็ไม่มีปัญหาเลยครับ ขออย่าให้ขวัญบนศีรษะเป็นสีขาวก็แล้วกันด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม